เหงื่อยังเปียกเสื้ออยู่เลย ร้อนค่ะร้อนโคราชร้อน กินข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวหนึ่งร้อนๆนะคะเนาะแกงหวายใส่ไก่บ้านค่ะ ร้อนๆเลย
หวายขม
หืม
หวายขม
หวายก็ขมนั่นเลย <laughs> มือใหม่หัดปอก เอาใส่ ใบแมงลักค่ะ อันนี้เห็ดหูหนูกับฟักทองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะกิน ข้าวเหนียวค่ะ กินข้าวเหนียว เพิ่งทำกับข้าวเสร็จปรุงลงไปนะคะ ใส่ใจลงไปด้วยเนาะ มันจะได้อร่อย <laughs> อากาศก็ร้อนนะคะเนาะ แกงก็ร้อนค่ะ เพิ่งซุกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ควันออกเลย
หวายขม
หืม
หวายขม
หวายก็ขมนั่นเลย ค่ะ เหงื่อยังเปียกเสื้ออยู่เลย ร้อนค่ะร้อนโคราชร้อน กินข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวหนึ่งร้อนๆนะคะเนาะ หวายมาจากนครพนมนะคะเนาะ สนใจทักธนเดชชาติมนตรีนะคะ อร่อยหม้อร่องพี่น้องเอ้ย หวายมาจากนครพนมนะคะเนาะ สนใจทักธนเดชชาติมนตรีนะคะ แก แซ่บๆเลยค่ะเนาะ ทำกับข้าวเนาะ ไม่ได้แต่ซักให้จะใส่เครื่องปรุง ร้อนค่ะมันร้อนนะตุนเพิ่งทำเซตเลยค่ะทำเซตก็นั่งกินเลย แกงหวายใส่ไก่บ้าน ใส่ฟักทองนะคะใส่ เห็ดหูหนูค่ะ ใส่ ผักชะอมนะคะเนาะ อ่าแล้ว ร้อนๆเลยค่ะควันออกเลยอ่ะควันออกเลย ไก่บ้านนะคะมันจะเหนียวหน่อย นั่งปอกหวายเมื่อวานนี่ค่ะเป็นชั่วโมงเลย แซ่บๆเลยค่ะเนาะ นั่งปอกหวายเมื่อวานนี่ค่ะเป็นชั่วโมงเลย <laughs> มือใหม่หัดปอก สมกับที่อยากกินเลยอะค่ะสมกับที่อยากกินเลย สมกับที่อยากกินเลยอะค่ะสมกับที่อยากกินเลย ทำกับข้าวเนาะ ไม่ได้แต่ซักที่จะใส่เครื่องปรุงหนึ่งร้อนๆนะคะเนาะ มาเด้อพี่น้อง แกงหวายค่ะแกงหวายนะคะเนาะ อ่า อากาศก็ร้อนนะคะเนาะ แกงก็ร้อนค่ะเพิ่งซุกเลยค่ะเห็นไหมคะควันออกเลย นั่งปอกหวายเมื่อวานนี่ค่ะเป็นชั่วโมงเลย ทำกับข้าวเนาะ ไม่ได้แต่ซักที่จะใส่เครื่องปรุง ร้อนค่ะมันร้อน หนึ่งร้อนๆนะคะเนาะ มาเด้อพี่น้อง
อืม
หืม
ไว้อืม
หวายก็ขมนั่นเลย หน่อยเนาะ ลาวพอกระเทินนะคะเนาะ จะลาวแท้ๆก็ไม่ใช่นะคะเนาะ จะกลางก็ไม่ใช่นะคะเนาะมันก็พอกระเทินนะคะพอกระเทิน แกงหวายสดนะคะจากนครพนมค่ะ ใส่ฟักทองใส่ไก่บ้าน กินกับข้าวเหนียว อีกคำหนึ่งค่ะอีกคำหนึ่งค่ะ ร้อนค่ะมันร้อน เอาใส่ ใบแมงลักค่ะ อันนี้เห็ดหูหนูกับฟักทองค่ะ
หวายขม
หืม
หวายขม
หวายก็ขมนั่นเลย หนึ่งร้อนๆนะคะเนาะ มาเด้อพี่น้อง หนึ่งร้อนๆนะคะเนาะ มาเด้อพี่น้อง สมกับที่อยากกินเลยอะค่ะสมกับที่อยากกินเลย แกงหวายใส่ไก่บ้าน ใส่ฟักทองนะคะใส่ เห็ดหูหนูค่ะ ใส่ ผักชะอมนะคะเนาะ อ่าแล้ว <laughs> พี่ชายเขาบอกไว้นะกินข้าวเหนียวกวดถ้าข้าวเหนียวติดมือต้องเอามือเสยผมก่อนนะข้าวเหนียวจะได้ไม่ติดมือนะคะเนาะ โคราชมัน หวายมาจากนครพนมนะคะเนาะ สนใจทักธนเดชชาติมนตรีนะคะ แกงหวายสดนะคะจากนครพนมค่ะ ใส่ฟักทองใส่ไก่บ้าน กินกับข้าวเหนียวหนึ่งร้อนๆนะคะเนาะ มาเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะกิน ข้าวเหนียวค่ะกินข้าวเหนียว เพิ่งทำกับข้าวเสร็จสมกับที่อยากกินเลยอะค่ะสมกับที่อยากกินเลย
หวายขม
หืม
หวายขม
หวายก็ขมนั่นเลย
หวายขม
หืม
หวายขม
หวายก็ขมนั่นเลย ปั้นข้าวเหนียวก่อน ลืมเอามือเสยผมค่ะข้าวเหนียวติดมือ เอาใส่ ใบแมงลักค่ะ อันนี้เห็ดหูหนูกับฟักทองค่ะ ทำกับข้าวเนาะ ไม่ได้แต่ซักให้จะใส่เครื่องปรุง หนึ่งร้อนๆนะคะเนาะ มาเด้อพี่น้อง หน่อยเนาะ